อย่ามา
มาพูดคุยกับแหลมโพหน่อยไหมแหลมโพ
เราอีกครั้งแล้วครับผม แหลมโพครับสวัสดีครับผม
โอ้ยวันนี้วันนี้ก็เป็นพระเอกอีก
เจอกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เจอทีครับ
ผลเป็นไงครับผม
ก็สองต่อสองครับ
สองสองพี่ออส
สองสองแล้วใช่ไหม
วันนั้นตอนนั้นหนักให้เปาด้วยสองคน
อ๋อต่อด้วย
โอ้โอ้แล้วเมื่อกี้นี่ไปหาเสยเนามา เสยเนาบอกว่าไงฮะ
ให้ต่อยร้อยสิบร้อยเก้าเนี่ย
เสยเนาบอกว่าร้อยแปดไม่มีคู่ชกแล้ว โอ้มันไม่รู้จะชกกับใครแล้วใช่ไหมถ้าเกิดขึ้นร้อยสิบเนี่ยโอเคไหมล่ะ
ไม่รู้ ก็ได้อยู่ครับ
ได้นะ แล้วแต่เสียเนาใช่ไหมไปหน้า เราเป็นแชมป์พิกัดเท่าไหร่อยู่ครับ
ตอนนี้เป็นเซนร้อยแปดกับร้อยสิบสอง
ของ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 อะไรของ
ถูก
ของตัวครับ
ของทูเลยตกลงเราจะไม่ให้ใครเหรอ
ต้องโลสละอย่างเดียว
เออเออ วันนี้วันนี้ชนะน็อก
ครับ
เข่านะ โอ้โห วันนี้ปิดเกมยกไหนยกสี่ใช่ป่ะอ่า มีมีมีโอกาสที่จะขึ้นร้อยสิบห้าไหม ถ้าเกิดว่าเออเออร้อยร้อยสิบสอง
น้ำหนัก ไม่ไม่
ร้อยร้อยสองนี่มีแชมป์มาไง
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มันมันใหญ่ไปใช่ไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ถ้านับปอยห้าห้าสิบสี่
อ๋อตะการชนร้อยร้อยสิบ
สิบสาม
แต่ธีรพงศ์อีกครั้งได้ไหม
ใหญ่ใหญ่ครับ
แต่ธีรพงศ์เขาใหญ่นะสิบสองนะใหญ่นะ
ใหญ่ เองปะตักไม่พอครับ
คราวที่แล้วเคยต่อยกันที่นี่ไหม
ใช่
ที่นี่นะร้อยสิบสอง
มีในใจไหมล่ะอยากเจอใครมีไหม
ไม่มีครับ
ยอดบัวงามใช่
ไม่มี
แล้วแต่แล้วแต่โปรโมเตอร์
พวกกันไหม ยอดบัวงามก็ได้ไหมถ้าต่างศึก
ได้ครับ
พิกัดพิกัดเนี่ยคือร้อยสิบได้
ถ้ากลางวันอ่ะร้อยสิบเอ็ดได้ครับ
โอ้ร้อยสิบเอ็ดก็ได้
กลางวันห้ามเกินร้อยสิบร้อยสิบเอ็ด
โอ้ร้อยสิบเอ็ดไม่ไม่ไม่เสียเปรียบอะไรเนาะ
ไม่ครับ
อ่าเอาเอาบอกแฟนมวยหน่อยเอาวันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ก็ฝากติดตามต่อไปผลงานวันนี้ทำเต็มที่แน่นอน
อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุ
ก็